นี่ โคมกันเลย <laughs> อืม โอ้ ได้เป็นคู่เลยเนาะได้ก็ได้ <laughs> เห็นอยู่ในหาดนะบ่ได้อยู่ในน้ำตัวนี้ มันไปงูป่าวิธีไปของงูป่า นี่โอเคสรุปแล้วว่า พอได้กินอยู่ ฝนตกรอบนี้ เห็นอึ่งน้ำเพิ่นอยู่ อืมรอบก่อนบ่เห็นหยังเลย
บ้านบ่าวอาทิตย์ฝนตกแล้วพี่น้อง ฝนตกแล้วฝนตกแล้ว ตกแห้งเติบฟ้าห้องแห้งเลยนี่ฟ้าแตก โอ้ สุดยอดเลย เอาซ้ำนี่ก่อนย่านย่านพี่น้อง ย่านฟ้าห้อง
สบายดีทุกคน สบายดีกับบรรยากาศดึกๆโอ้ยอยู่ที่นี่ก็มีเนาะ มื้อนี้ บ่าวอาทิตย์กับแม่บ้าน สิพาทุกคนมารอจับอึ่ง เอ้า ฝนตกเนาะบ้านเฮา ตกแห้งเลย
มันจมนะ
มันจมเลย สิเป็นตาได้จับอยู่บ่ จับไปแล้วยกหนึ่งฝนตกแห้งเลยบ่ได้ถ่ายให้ทุกคนเบิ่ง นี่เป็นยกที่สอง เป็นตอนที่สองเราสิมาจับอีก
ไม่ได้ทายฝนมันหยุดนะ
ฝนหยุดแล้วก็เลยสิมาถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่ง
ไปน้องหน่อยเนาะ
ไปไปไปน้องไหมน้องนี่ถือว่า มันลงเลย มันอยากแห่เลย น้องนี่มีเสียงกบพร้อมเด้อน้อง เสียงกบฮ้องมี โอ้ เขียดนี่โคมกัน โคมกันเลยนะตอนรอบดึกเลยเต้นโคมกันเลย ตอนฝนบ่ตกนี่มันจะ แหขนาดเนาะอึ่งนี่เนาะ ตอนฝนตกเรามาเยี่ยงสุดแหลกฮะมันบ่ได้แหแนวนี้ เราจะจับได้เลย ตอนนี้เราจับบ่ได้ เด้เห็นแหละตัวหนึ่งมันอยู่เทิงโคกนะ ตอนนั้นมันอยู่หนังเด้โคมกันเลย เออ นี่ โคมกันเลย <laughs> อมลืมอยู่ <laughs> ขอชี้แจงมันจะโคมกันแน่เลยเนาะ จับบาดเดียวได้สองโตเลยนี่ สี่ขาเลย เป็นคู่แหละ ใช้แม่บ้านเด้จะได้ มันบ่ทันมัน แล้วได้สิได้ซะ
มันหมดหนาม
ฮะ
มันหมดหนาม
มันหมดน้ำบ่คือมึงงุ้มเอา เอาหากระไดสองตัว
อืม
มันโค้งเหมือนเด้
อืม
ใช่ เนี่ยมันโค้งกันบ่ฮะ
พร้อมกัน
เอาไปคู่ที่สองที่สาวได้ใช่มั้ง
อืม
เออ โอ้ ได้เป็นคู่เลยเนาะได้ก็ได้ <laughs> คักแล้วคักแล้ว
ฝนโคกแล้ว
ขึ้นโคกเลย ตอนทำมาเยี่ยงตอนหัวค่ำมันคือจังว่าเนี่ยเนาะตอนฝนตกเนาะ
แม่น
คือจังว่ามันอยู่หลุมมันอยู่น้ำจับเอาจับเอาอยู่น้ำ อันนี้ขึ้นโคกแล้วต้องเยี่ยงดีๆนะแบบนี้ มันเป็นอื่นโคกอื่นโคกเลยนี่ เป็นอะไรอัน โคมกันอะไรอัน <laughs> เนี่ยเด็กก็ได้เซย อิหยัง
อืม
อ้าวมันอยู่ลุมอ้าวมันอยู่เทิงนี่เนาะ
อืม
บัดนี้มันขึ้นเทิงเลย จับเอา <laughs> ยังไปตามทาง ถือเอาเด้อ ได้ยินโอดโอดอยู่น้องบ่จัก แม่นบ่
แม่น
ไปเบิ่งอยู่อยู่น้อง พูดเสียงรถจักรเขาเจ้ามาติจับอึ่งนะ เฮาแล้วหาก็สิลงไป เฮายังบ่ทันมาแถวนี้ เขาจับแถวไกลๆได้เหมือนนะ โตน่ะหัวค่ำ เห็นบ่ อึ่งบ่ฮะ อึ่งบ่หรือเขียดคมกัน
เกียด
อึ่งมันอยากลักตัวมันหอกโอดโอด เห็นดิเห็น เห็นอยู่แต่ตาดิเอองูงูงูก็มี นี่อึ่งเห็นแต่ตาอึ่ง หูหมดน้ำเบิดเลยเอาแฮมมาวานเอาจักว่าได้
ได้แล้ว
หูหมดน้ำเบิดเลย อืมหมดเบิดเลย เบิ่งงุ่มรอบมันก่อนบัดหนึ่ง หัวค่ำบ่ได้เฮปานนี้ บ่ได้ บ่ทันมันดอก น้ำมันเลิกเด้ หัวค่ำตอนฝนตกบ่ได้เฮแล้วนี่
จับง่ายๆนึงตอนนั้นค่ะ
อืม ยามใหญ่เลย มารอบสองบ่ได้ เรื่องในแถวหาแท้ๆก็บ่ได้เนาะ
เล่น
มีบ่
เท่านั้น
อึ่งหยังแหละ
อีกอย่าง
อึ่งย่างอึ่งเผา
อีกอย่างเลย
โอ้โอ้อึ่งย่างเป็นตัวแนวนี้
มันใช่ปะ
นั่นล่ะ อึ่งย่างทุกคน เห็นอยู่ในหาดนะบ่ได้อยู่ในน้ำตัวนี้
ไป ที่เด็กเข้ามาแล้วก็เม็ดเดียว
เฮามาฮอดแล้วก็มิดจังว่าอึ่งก็ได้ หึ
สัญญากันค่ะ
สิเอาบ่ ย้านว่าคันขาก็อยากได้ได้ไปหลอกนางปิ มันไปงูป่าวิธีไปของงูป่า นี่ งูเขียว งูป่า ตัวน้อยๆเขียวๆงูน้ำ อืม น้องนี่กับบางยานี่ห้องเสี่ยวๆบัดเท่ามาฮอดแล้วบ่ห้อง อึ่งก็ได้ มีแต่กบห้อง กบน่ะบ่ทันมาดอก ถ้าบ่หว่านแหเอา ใช้ได้หลายปานใด
รอบสอง
รอบสองได้บ่หลาย
รอบแรกบ่ได้เห็นถ่ายให้เบิ่งซ้ำ
ฝนตกมันเปียก แม่บ้านก็จนไข้นี่
จนขายจนอายเลย
<laughs> ความเพิ่นม่วนแฮง <laughs>
รับไปนอนแล้วบัดนี้
ไปกลับไปนอนบัดนี้สิพาไปเบิ่งตัวรอบแรกที่ บ่าวอาทิตย์ได้การมา นี่เด้ ไปกะ ได้อยู่นะ อืม สิประมาณนี้ ใส่บ่หลายบ่ได้แต่ละทางอย่ามันตาย <laughs> หัวค่ำไหมนี่ เพราะว่าตอนฝนตกโอ้ยจับเอาจับเอาเลยนะ แต่ว่าเอาไปบ่ได้กล่องเฮาสิเปียก อย่ามันถือแฟลช ถ้าบ่ใส่แฟลชมันก็บ่เห็นหุ่งเด้ อืม อืม โอ้ ตอนดึกๆรอบสอง ขอสิแจ้งเลยแล้วนี่ สามโมงเลยนี่ สองสามโมงแล้ว สามทางเรียนกันเลย คือว่าโอ้ พอได้ยินอยู่ กันเลย อูกอีกอูกอีกก็ได้ เพราะคำมันมีแต่ไปจับเอาในน้ำนะไอ้น้อง เด็กๆว่าแนวนี้โอ้ บ่ได้ จับน้ำ ถ้าฝนบ่ตกแล้วมันจะหมดน้ำเลย มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยมันเขา มีตัวใหญ่ๆเห็นบ่ อืม แม่บ้านก็บ่สบายเลย มาแต่ฝุ่นก็ไปกินยาแล้วนี่ รอบสองเลยเด้ <laughs> โอเคสรุปแล้วว่า พอได้กินอยู่ ฝนตกรอบนี้ เห็นอึ่งน้ำเพิ่นอยู่ อืมรอบก่อนบ่เห็นหยังเลย <laughs> อ่ะบัดนี้ก็สิได้ ไป ล้างแข้งล้างขา ไปนอนได้บัดนี้ ขอสิแจ้งก็นอนได้หิวนอนเด้ <laughs> มื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่ได้ ก็พอได้อยู่ได้กินแต่บ่หลวงบ่หลายปานใดดอกแต่ก็พอได้อยู่ได้กินถือว่า ฝนตกครั้งนี้ถือว่าโอ้คักหลายและฝนครั้งนี้ก็แห้งได้แห้งอีหลี โอ้ทั้งฟ้าทั้งฝน อ่ะมาพ้อกันใหม่ในวิดีโอต่อไปทุกคนสำหรับวิดีโอนี้ก็ หมานเนาะ <laughs>